เสื้อเชิ้ตเป็นหนึ่ง item ที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีติดตู้ ครูเคทเพิ่งจะมารู้ตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วว่า ในอาชีพการงานหรือไลฟ์สไตล์ของครูเคทเวลาออกข้างนอก การที่จะต้องหาเสื้อผ้าที่มาใส่ในทุกๆครั้งที่จะออกจากบ้าน และจะต้องแต่งตัวแบบจัดเต็มตลอด มันก็ไม่ใช่ตัวตนครูเคทเลย แต่เมื่อครูเคทเข้าใจเรื่อง styling หรือสไตล์การแต่งตัวเนี่ย มันทำให้ชีวิตครูเคทนี้เปลี่ยนไปมหาศาลเลยนะ ทีนี้การใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆ วันนี้ครูเคทก็เลยอยากจะแชร์ trick ดีๆ ที่คุณจะสามารถนำไป ใช้กับการ styling เสื้อเชิ้ตของคุณที่บ้านได้อย่างง่ายๆเลย ก่อนอื่นครูเคทต้องอธิบายทุกคนเข้าใจก่อนว่าสำหรับผู้หญิงมีเสื้อเชิ้ตอยู่สามแบบ คือ slim fit ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตที่ช่วงไหล่พอดี หัวไหล่ แล้วก็ช่วงเอวจะคอดเข้ามาเก็บรูปทรง แบบที่สองคือ regular fit ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตที่ทรงตรงๆ ใส่แล้วดูพอดีกับรูปร่าง แบบที่หนึ่งแบบที่สองเนี่ยก็เหมาะสำหรับการใส่ไปทำงาน แบบที่สามคือทรง oversize ก็คือเป็นทรงใหญ่ เหมาะสำหรับการใส่ไปเที่ยว แต่ oversize มีหลายแบบมากๆ แบบที่ครูเคทชอบที่สุดคือเป็น oversize ที่ไหล่ ตกลงมาใช่ไหม มันเป็นแค่ดีไซน์ดีไซน์หนึ่ง แล้วก็ช่วงลำตัวก็จะไม่ได้ใหญ่โคร่งมาก คือยังมีความเป็นสไตล์ที่สามารถใส่ไปทำงานได้ด้วย ใส่ไปเที่ยวได้ด้วย เมื่อคุณ tuck in เข้าไป มันก็จะทำให้ดูเก๋ เพราะว่าครูเคทสังเกตเนาะ อย่างสาวเมืองนอกเนี่ย เขาจะนิยมการใส่เสื้อเชิ้ต oversize มากๆ เพราะมันจะให้อารมณ์กลิ่นอาย ใช้คำนี้ดีกว่า ความทันสมัยเข้ามา แล้วพอคุณใส่เสื้อเชิ้ต oversize เนี่ย มันสามารถ styling ได้มากมาย สิ่งที่คุณจะต้องคำนึงถึงเลยคืออันดับหนึ่ง เนื้อผ้า สอง คือ pattern ของเสื้อเชิ้ตด้วย อย่างเสื้อเชิ้ตที่ครูเคททำเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าออกฟอร์ดพรีเมียม ผ้ามันดี มันเหมาะกับสภาพอากาศที่ประเทศไทย แล้วก็ดูแลรักษาง่าย คือรีดง่าย อีกอย่างหนึ่งคือครูเคทก็ทำด้วย pattern ที่ให้ผู้หญิงใส่แล้วตอบโจทย์การใช้ชีวิต มันดีไซน์มาเพื่อช่วยคนบางคนที่ไม่ชอบเหน็บชายเสื้อ หรือบางคนชอบเหน็บชายเสื้อ แต่บางวันอยากจะได้ลุคแบบนี้ ปล่อยชายเสื้อก็ดูดีได้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวครูเคทขอแถมให้นะ วิธีการใส่เสื้อเชิ้ต อ่ะ แบบนี้เสื้อเชิ้ตปล่อยชายเสื้อ อ่ะ คุณใส่ได้เลยสบายมาก ไม่บางเกินไปไม่หนาเกินไป
แล้วเวลาใส่
ไม่ต้องกังวลว่าจะติดกระดุมไหนดี ครูเคทคำนวณมาให้ทุกคนแล้วต้องติดเม็ดนี้เม็ดแรก แล้วมันทำให้คุณดู มีคอระหง เวลาใส่ก็ถลกแขนเสื้อได้ นี่เพื่อความเก๋ๆ แบบที่สองคุณสามารถใส่เสื้อด้านใน จะเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้ หรือจะเป็นเสื้อยืดคอกลมก็ได้ เทคนิคนี้เรียกว่าการสร้าง layer ซึ่งครูเคทนำมาใช้ในการแต่งตัวบ่อยมากๆ ถลกแขนเสื้อ แล้วก็เอาเสื้อเชิ้ตทับ อาจจะเพิ่มเข็มขัดเข้าไปได้ ในคลิปนี้ครูเคทใส่เป็นกางเกงยีนขากระบอกตรงทรงคลาสสิกนะคะ ก็คือนิยมกันมากในยุค เก้าสิบ โอเค เห็นไหม ก็จะได้อีก feeling หนึ่ง มาแบบที่สาม ปลดกระดุมด้านล่าง สอง เม็ด สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจะโชว์ แต่ใจไม่กล้าพอ ขอโชว์นิดนึงละกัน ปลดกระดุมไปเลย สองสาม เม็ด สำหรับคนที่ใส่เสื้อชั้นในให้คุณสามารถพับขึ้นมาแบบนี้ แล้วคุณเหน็บเข้าไปใต้เสื้อชั้นในคุณได้เลยนะ การเหน็บใต้เสื้อชั้นในเนี่ยมันจะช่วยทำให้เสื้อคุณไม่ลงไปในหน้าท้อง แต่สำหรับคนที่ รู้สึกว่า ยังมีพื้นที่ให้สำหรับ น้องเข้าไป ก็เหน็บชายเสื้อเบาๆแบบนี้ได้ แบบที่สี่ ให้คุณนึกถึงตอนที่ครูเคสสอนเรื่องของเอาเสื้อมาพาดไหล่แล้วก็ทำปมเนาะ ใช้วิธีการเดียวกัน จำเป็นอันๆไปเนี่ยมันจะดูเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณจำว่าเอออะไรที่มันเป็นปมๆเนาะ คุณสามารถใช้วิธีการเดียวกันได้นี่ ก็แค่ทำปม แล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งมาดึงออกไป เสื้อแบบผูกปมแบบนี้ อ่ะ สุดท้ายแบบที่ห้า ถ้าคุณต้องการจะทักอินเข้าไปทั้งตัว อ่ะ ครูเคทแนะนำให้ทำแบบนี้ พับไปอย่างนี้นะ สองข้างเลย อีกข้างหนึ่งคุณก็ทำแบบนี้เหมือนกัน full tuck in แล้วใส่เข้าไป แล้วก็ถลกแขนเสื้อ เห็นไหมกับเสื้อเชิ้ตธรรมดาธรรมดา แต่ทำไมใส่ขึ้นมาแล้วมันดูดีจังเลย แล้วครูเคทอยากจะให้ไอเดียเนาะ จะทำให้คุณมี option ในการ styling หรือการแต่งตัวกับเสื้อผ้า basic ชุดเดิมๆ แล้วคุณจะไม่เบื่อ ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ